ทหารเข้าจับกุมผู้ลักลอบคราดหอยแครงผิดกฎหมายบริเวณอ่าวบ้านดอนตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยยึดเรือหางยาวได้สิบลำครับ ทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า พร้อมเจ้าหน้าที่ประมง ยี่สิบ นายเข้าจับกุมผู้ลักลอบคราดหอยแครงผิดกฎหมายบริเวณอ่าวบ้านดอนตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขณะกำลังลักลอบคราดหอยแครงพร้อมยึดของกลางเป็นเรือหางยาวขนาดใหญ่ติดเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำจำนวนสิบลำและหอยขนาดเล็กกว่าสามตัน นายพรศักดิ์ศักดิ์ธานีประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวถึงการจับกุมครั้งนี้เนื่องจากมีการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าได้รับความเดือดร้อนหลังมีกลุ่มบุคคลข่มขู่และจับจองพื้นที่สาธารณะทำการประมงด้วยเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย จึงได้สนธิกำลังออกตรวจสอบพบกลุ่มผู้กระทำความผิดกำลังลักลอบคลาดหอยแครงซึ่งการใช้เครื่องมือประเภทอวนลากที่มีตาอวนต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรในเขต สามพัน เมตรถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทำลายทรัพยากรและระบบนิเวศอย่างรุนแรงครับ